ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอนำเสนอรายวิชา ภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อ พตสามสองศูนย์ศูนย์ห้า เรื่องเทคนิคการแต่งกลอนภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
Present Sim Subject Verb one เกิดทุกวันเกิดประจำ Present Con คือกำลังทำ is am are I N G Present Perfect ทำเสร็จแล้วทำนานแล้ว has have verb three Present Perfect con เกิดตลอดปี have been verb ing ในคลิปนี้เราจะมาเรียน present tense สี่ tense tense ที่ หนึ่ง present sim โครงสร้าง subject บวก verb one หรือ verb ช่องหนึ่งใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวัน เกิดประจำ อย่างเช่น ครูดิว teaches TOEIC every day แปลว่าครูดิวสอน TOEIC ทุกวัน tense ที่ สอง present con โครงสร้างคือ is am are บวก ing ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ เช่น ครูดิว is teaching TOEIC right now แปลว่าครูดิวกำลังสอน TOEIC ตอนนี้ tense ที่ สาม present perfect โครงสร้างคือ has have บวก verb three หรือ verb ช่อง สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว หรือทำมานานแล้ว อย่างเช่น ครูดิว has already finished the TOEIC class แปลว่าครูดิวสอนคลาส TOEIC เสร็จแล้ว tense ที่ สี่ present perfect con โครงสร้างคือ has have been บวก ing ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตลอดเดือนตลอดปี และจะเกิดขึ้นต่อไป อย่างเช่น ครูดิว has been teaching TOEIC on Facebook Live for two years แปลว่าครูดิวสอน TOEIC บน Facebook Live มาตลอด สอง ปีเต็ม และจะสอนต่อไป อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ คอร์สครูดิว TOEIC ออนไลน์ เรียน grammar ผ่านกลอนและเพลงสนุกสนุกตะลุยโจทย์ พร้อมเทคนิคการทำข้อสอบแบบไม่ต้องแปล ไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูดิวได้ไหม ได้ เพราะครูดิวเน้นสอนเทคนิค ไม่ต้องแม่น grammar ไม่ต้องมีพื้นฐาน แค่จำเทคนิคก็ทำข้อสอบได้แล้ว ไม่มีพื้นฐานต้องเรียนนานแค่ไหน คอร์สครูดิวเรียนทันใน สอง สัปดาห์ ลูกศิษย์ครูดิวเรียนแค่ สอง สัปดาห์ก่อนสอบ และเขาได้ หกร้อย กว่าด้วยนะคะ ทดลองติวฟรีได้ที่ openrian dot com slash toeic underscore ครูดิว TOEIC ครูดิว ติวเลย
ก่อนจะเริ่มฝึกอ่านข่าวภาษาอังกฤษกัน มีข้อควรรู้และเทคนิคบางอย่างดังนี้ หนึ่ง เราควรมีพื้นฐานศัพท์มาพอสมควรแล้ว เนื่องจากในข่าวมีการใช้คำศัพท์ที่หลากหลายมาก แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรในบล็อกนี้ได้รวบรวมคำศัพท์ และจัดแบ่งหมวดหมู่พร้อมให้คุณได้เรียนรู้แล้ว สอง ต้องรู้จักรูปแบบของข่าว หรือ News Form เสียก่อน จะทำให้สามารถอ่านข่าวได้อย่างเข้าใจ สาม เริ่มอ่านจากข่าวสั้นข่าวสั้นง่ายๆ ก่อนโดยเฉพาะข่าวในท้องถิ่น หรือข่าวภายในประเทศ เพื่อสร้างกำลังใจในการอ่านให้ตนเอง และเป็นพื้นฐานในการอ่านข่าวระดับสูงขึ้นไป สี่ การอ่านหนังสือพิมพ์ที่ดี ต้องรู้จักใช้บริบทในการแปลศัพท์ พยายามอย่าใช้พจนานุกรม Dictionary ช่วยแปล ห้า ใช้หนังสือพิมพ์ภาษาไทยประกอบ หก พยายามหา main subject และ main verb เพื่อจะได้เข้าใจจุดมุ่งหมายหรือใจความ main idea ของข่าว เจ็ด ที่สำคัญต้องฝึกอ่านทุกวัน เพียงวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าคลังคำศัพท์ในหัวคุณได้เพิ่มขึ้น และคุณสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เทคนิคการแต่งกลอนภาษาอังกฤษ มาจะกล่าวบทไปถึงภาษาอังกฤษสุดที่รักอาอย่าเพิ่งงงกันว่าทำไมรอบนี้ถึงได้เปิดตัวมาไทยจ๋าขนาดนี้ เป็นเพราะว่าเรากำลังจะมาพูดถึงคำกลอนกันนั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าคำกลอนมันไม่ได้มีแค่ในภาษาไทยเท่านั้นนะ เพราะภาษาอังกฤษเองก็มีเช่นกันแถมยังมีนักกวีชื่อดังอย่างเชคสเปียร์อีกด้วยการแต่งกลอนในภาษาอังกฤษนั้นไม่ยากมากนัก แตกต่างกับภาษาไทยโดยสิ้นเชิง เพราะว่าภาษาไทยนั้นมักจะมีสัมผัสในสัมผัสนอกจำนวนคำเท่านี้ แต่ในภาษาอังกฤษนั้นไม่จำเป็นมากขนาดนั้น เรามาดูตัวอย่างกลอนแรกกันเลย I love to see the sun. I think it is quite fun. อันนี้เป็นบทกลอนสั้นๆ แค่เพียงสองบรรทัด และเพื่อนๆ สังเกตเห็นกันไหมเอ่ยว่ากลอนสองบทนี้มีคำที่คล้องจองหรือสัมผัสกันอยู่ด้วย คำนั้นก็คือ sun และ fun นั่นเอง นั่นคือคำลงท้ายของทั้งสองบรรทัดจะลงท้ายด้วยเสียงเดียวกันนั่นเอง ทีนี้เรามาลองเพิ่มบทกลอนเป็นสี่บรรทัดกัน You are my everything. You make me want to sing. Without you I have no smile. I love you, so please be mine. เรื่องจำนวนคำนั้นภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยกำหนดมากนัก แต่เพื่อนๆลองสังเกตสัมผัสดูสองบรรทัดแรกนั้นจะมีสัมผัสตัวท้ายที่เหมือนกัน และสองบรรทัดต่อมาก็จะมีสัมผัสที่แตกต่างจากอันแรก แต่ลงท้ายด้วยเสียงเดียวกัน นั่นคือ everything สัมผัสกับ sing และ smile สัมผัสกับ mine นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังสามารถสลับสัมผัสระหว่างบรรทัดได้ด้วย เรามาลองดูตัวอย่างกัน I cry, cry, and cry a lot since you walk away from here. I don't know you will me or not, but I lost so many tears. อันนี้ก็จะเป็นการแต่งกลอนแบบสลับสัมผัสกันในแต่ละบรรทัด นั่นคือ lot และ not กับ here และ tear เรามาดูตัวอย่างอีกแบบหนึ่งกัน Birds have their own wings, they leave when they are old enough. They all are busy with their stuffs, but whenever they love, they sing. สำหรับกลอนบทนี้จะมีสัมผัสอยู่ที่คำว่า wing sing และ enough stuffs การสัมผัสของภาษาอังกฤษนี้ไม่จำเป็นจะต้องสะกดคล้ายหรือเหมือนกัน แต่ว่าเวลาออกเสียงมานั้นจะต้องมีเสียงสคล้ายกัน อีกหนึ่งวิธีที่ฝรั่งนิยมใช้ในการแต่งกลอนนั้น เขาจะขึ้นต้นด้วยเจ้าสิ่งนี้ Roses are red, violets are blue. สามารถบอกได้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่เห็นประโยคนี้คำที่ตามมาจะต้องเป็นคำที่คล้องจองกันอย่างแน่นอน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นคำลงท้ายจะเป็นเสียงอูคล้องกับคำว่า blue เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า Roses are red, violets are blue. I love that boy so much and hope he will love me too. แบบนี้นั่นเอง ซึ่งหลายครั้งฝรั่งก็มักจะใช้กลอนแนวนี้แต่งเรื่องตลกเรื่องตลกขึ้นมา เราลองมาอ่านกันดู Roses are red, violets are blue. I have got a baby, and the father is roses are red, violets are blue. The transcript has an F. The one who accepts is roses are red, violets are blue eyes that you real face think it should be placed in a zoo.
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to get used to ไง ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to get used to ไง Gerund คืออะไร Gerund คือ verb ที่เติม ing นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง การวาดภาพก็ painting การทำ doing การวิ่งก็ running เราสามารถเติม ing ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้แปลว่าการ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยสามารถตามหลัง to ได้ เฉพาะสำนวนต่อไปนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ร้องเพลงตามครูดิวซิไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to คำว่า look forward to แปลว่าเฝ้ารอนะคะ หลัง to ตัวนี้บวก ing ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to get used to ไง สำนวนคือ accustomed to เติม ed เสมอ และ get used to นะคะ มี to ลงท้าย แต่ทั้งหมดแปลว่าคุ้นเคยค่ะนะคะ แสดงว่าถ้าเจอสำนวนต่อไปนี้นะคะ ถ้ามี to เนี่ยไม่บวก verb ช่องหนึ่งนะ ให้บวก ing หรือ gerund เสมอนะคะ ข้อสอบ TOEIC จะออกแบบนี้ค่ะ I am accustomed to ขีด long distances นะคะ ฉันเนี่ยคุ้นเคยนะกับการเดินแบบไกลๆนะคะ long distances ข้อนี้หลายๆคนคิดว่า to ต้องบวก verb ช่องหนึ่งก็เลยอาจจะไปกาข้อ A ไป ไม่ค่ะ ข้อนี้นะคะ accustomed to อยู่ในไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to นะคะ ก็บวก verb ing ค่ะคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ B boy ข้อ สอง คือ he looks forward to ขีดแล้วก็มีนะคะ เขาตั้งหน้าตั้งตารอจะแต่งงานกับฉันนะแกนะคะ ข้อนี้เนี่ยหลัง to ใช่ไหมฮะ หลายคนเอ๊ะจะหาช่องหนึ่งมีไหม ไม่ค่ะ ข้อนี้ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to ต้องบวก ing ตอบข้อ A ค่ะ ข้อ สาม I get used to ขีด with this handsome man นะคะ ฉันเริ่มจะชินกับการอยู่ผู้ชายคนนี้แล้วนะอย่างเงี้ยข้อนี้นะคะเห็น to ไหมคะ อย่ากาช่องหนึ่งนะคะ ท่องว่า ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to get used to ไง get used to บวก ing ตอบข้อ B boy ค่ะ สรุปว่าเพลงไก่กุ๊กกุ๊กไก่เนี่ยนะคะคือการสอนว่าหลัง to ไม่บวกช่องหนึ่งเสมอไป มีสำนวนบางสำนวนเช่นต่อไปนี้ค่ะ จะบวก ing เสมอนะคะจำเป็นกลอนค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เฝ้ารอต่อไป look forward to ฟังให้มันคุ้นหู accustomed to get used to ไง ทริคการสอบโทอีกแบบนี้ยังมีอีกเพียบนะคะ ติดตามในที่เพจครูดิว English ติวอังกฤษ